ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มบันทึกคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ทำได้ง่ายทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เข้ามาสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาอยู่หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันไปเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อ่าพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ก็ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มบันทึกนะครับ การเลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ มาตรงนี้นะครับ TikTok นะครับ เพิ่มบันทึกนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกที่เลือกอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่ หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มบันทึกนะครับ อ่าคลิปวิดีโอตัวนี้ผมก็เลือกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้ยอดบันทึกก็มีอยู่ศูนย์คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาวางตรงนี้นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งอ่าสิบบันทึกนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองซัก หนึ่งร้อยบันทึกให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ไม่เกินสองบาทด้วยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่นะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าคลิกด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ นะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนี้นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ก็จะมีปัญหาให้แจ้งนะครับ ขอเร่งความเร็วนะครับ ขอเติมยอดนะครับ ขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพากลับไปดูหน้าแรกกันต่อนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีแจ้งนะครับ ยอดเครดิตคงเหลือนะครับ ยอดใช้จ่ายไปแล้วนะครับจำนวนออเดอร์ทั้งหมดที่เคยสั่งซื้อมาใช้นะครับ ก็จะมีแจ้งอยู่ด้านบนนี้เสร็จสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดบันทึกเริ่มทยอยขึ้นยังนะครับ เดี๋ยวผมขอ refresh หนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ยอดบันทึกก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกมีอยู่ศูนย์คนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหกคนนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆและราคาไม่ถึงสองบาทด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ จะปั๊มบันทึกคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วลองเข้ามาใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ